สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าชาลีพรหมมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม แม่ รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนรักแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือ นั้นคือยศ เจ้าจงอด สาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ แลเขม็น แม่ก็เห็น ลูกน้อยละห้อยหา แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง ขอบคุณค่ะ